อุ๊ยไม่ใช่ชื่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ เย้ แต่งหน้าแล้ว เย้ วันนี้หยุดนะคะ แล้วก็ <coughs> คิดอยู่แล้วแหละว่าจะจะถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าแบบเมื่อคืน คือหลังจากที่โพสต์คลิปแรกไปเนี่ย
ดีใจมากคือมีคนดู <laughs> คือไม่คิดจริงๆว่าจะมีคนดูนะคะ แต่ว่ามีขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมาก คือดีใจมากอะคือหลังจากลงคลิปไปใช่ไหมคะเบสก็แบบ นั่ง refresh แบบโอ๊ยแทบจะทุกชั่วโมงเลยว่าแบบเฮ้ยอุ๊ยคนดูเพิ่มโอ๊ยมีคน subscribe เพิ่ม คือดีใจมากเพราะว่า คือบอกเลยนะคะว่า ถ้าถ้าวันหนึ่งแบบเบสแบบมี sub เยอะขึ้นมาหรือว่าแบบ คือทุกคนแบบเริ่มต้นกับเบสอะไม่รู้จะขอบคุณยังไง คือพูดถูกไหมคือหมายถึงว่าในในอนาคตข้างหน้าเผื่อว่าก็ไม่อยากจะหวังมากเผื่อว่าแบบทำแล้วมันรุ่งอะไรเงี้ย คือทุกคนจำไว้เลยนะว่าทุกคนคือเป็นผู้มีพระคุณนะคะ <laughs> ทำให้channel ของเบสเนี่ย เออเติบโตได้ใช่ไหมกราบนะคะ กราบขอบพระคุณมาณที่นี้
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ เห็นเห็น thumbnail แล้วก็เห็นหัวข้อในวันนี้แล้วก็แบบ อยากจะรู้ว่าแบบ เอ้ยเรื่องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังแน่นอนนะคะ คือ
อย่างที่แบบเกริ่นไปตอนคลิปที่แล้วนะคะว่าเบสเนี่ยเออมาเรียนที่กรุงเทพก็คือเข้ามหาลัยที่กรุงเทพเรียนจบคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนาม เอ แบค ใช่ไหมเบสก็จบปุ๊บเนี่ยแล้วก็เออไปทำงานนะคะ อยู่ที่แผนกฉุกเฉินนะคะ ที่โรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งย่านสีลมเนาะแล้วเบสก็ทำอยู่ที่นั่นนะประมาณหนึ่งปี คือต้องบอกเลยว่าตอนที่ทำเนี่ยมันก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่า <coughs> ตารางเวรเนี่ยมันก็จะมีแบบขึ้นเช้าขึ้นบ่ายขึ้นเอ่อขึ้นกลางคืนอย่างเงี้ยที่เขาเรียกกันว่าเวรดึกใช่ไหมคะ ก็ต้องมีอดหลับอดนอนบ้าง แล้วก็แบบ เอ่อสุขภาพก็ไม่ค่อยดีคือปีนั้นเป็นปีที่แบบ ป่วยบ่อยมากคือบ่อยที่สุดในชีวิตแล้วอะเป็นไข้แบบไข้สามเก้าสี่สิบเนี่ย คือน่าจะติดมาจาก <laughs> ติดมาจากที่แผนกอะไรเงี้ย แล้วก็เออเป็นไมเกรนบ่อยมากคือสงสัยเพราะว่าแบบนอนนอนไม่ค่อยเป็นเวลาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นโรคกระเพาะคือเป็นอยู่แล้วแต่ว่าคือตอนปีนั้นนะเป็นปีที่แบบมันมันกำเริบ <laughs> กำเริบ คือมันเป็นบ่อยมาก
คือถามว่าตอนนั้นมัน happy นะคะ คือแฮปคือ happy กับเพื่อนร่วมงานแล้วก็หัวหน้า คือตอนนั้นมีความสุขมากเพราะว่าแบบ เพื่อนๆที่ทำงาน พี่ๆที่ทำงานอะไรเงี้ยทุกคนคือน่ารักมาก แล้วก็สนิทกันมาก คือทุกวันเนี้ยก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
จบมาปุ๊บก็มาทำที่โรงพยาบาลแห่งนี้เลย ตอนนั้นก็คืออายุแค่ ยี่สิบสาม ปีนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่า อุ้ยทำไมแบบชีวิตเรามันต้อง dedicated <coughs> ให้กับการทำงานขนาดนี้อะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่า เราอยากที่จะแบบมีเวลาทำอย่างอื่นบ้าง อยากที่จะแบบใช้ชีวิตเหมือนคนหนุ่มคนอื่นอะไรเงี้ย เราเห็นเพื่อนเราแบบก็ยังมีเวลาแบบไปไปเที่ยวเล่นหรือว่าแบบไม่ต้องแบบเสียสละชีวิตให้กับการทำงานขนาดนี้อะไรเงี้ย อืม เราก็เลยคิดว่า หรือว่าเราจะลาออกดี ตอนนั้นก็คิดว่าเออหรือจะไปแล้วจะไปทำอะไรอะไรเงี้ย ทีนี้เนี่ยก็เออตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ คือเบสเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะอย่าเรียกว่ามี skill เลย คือก็พอได้บ้างอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบหัวเร็วด้านภาษานิดนึง <coughs> คือถ้าถามว่าภาษากับภาษากับเลขเนี่ยไหนดีกว่า คือเป็นคนที่ดีด้านภาษามากกว่านะคะ คือก็ไม่ได้ดี excellent แต่คือแบบก็พอได้อะไรเงี้ย <coughs> เหมือนทุกคนก็จะแบบคนรอบข้างก็จะเห็นแววตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย แล้วเป็นคนแบบแขนขายาวอะไรเงี้ยใช่ไหม บุคลิกก็แบบพอได้ <laughs> พอได้อยู่ อืม คนก็เลยชอบพูดว่า เออทำไมไม่ลองไปสมัครแอร์อะไรเงี้ย น่าจะได้นะอะไรเงี้ย แล้วเราก็เป็นคนแบบ เออถ้าจะแบบถ้าอยู่ใน mood ที่อยากจะอัธยาศัยดี ก็จะคือแบบสามารถอัธยาศัยดีได้อะไรเงี้ย คืออยู่เป็นอะไรเงี้ย ก็คือมีคนพูดมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆ คือเด็กเลยนะ คือแบบตั้งแต่แบบมาไอประถมอะไรเงี้ย ก็มีเพื่อนแม่พูดว่าเออแบบหรือว่าแบบคนที่รู้จักอะไรเงี้ย ผู้ใหญ่ที่เห็นเราก็จะแบบว่าเออโตขึ้นเนี่ยลองไปสมัครแอร์นะนู่นนั่นนี่ใช่ไหมมันก็อยู่ในหัวเรามาโดยตลอด แต่คือถามว่าแบบเคยสนใจจริงๆไหมว่าอยากจะเป็นก็ก็ยังไม่ได้มีความคิดอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถึงตอนนั้นใช่ไหมมันก็รู้สึกว่า อุ๊ยแบบ อยากที่จะลองดูอะไรเงี้ยเผื่อว่ามันจะได้ <coughs> แล้วตอนนั้นเนี่ยสายการบินสายการบินไทยสมายล์นะคะ ก็เปิดรับสมัครพอดี แล้วก็คือตอนนั้นเขาก็ require คะแนน โทอิค ใช่ไหมคะเบสก็เลยโอเคดูละ ตอนนั้นจำได้ว่าแบบเอ่อเตรียมตัวทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสัปดาห์ เพราะว่าเห็นประกาศว่าโอเค อีกประมาณสามสัปดาห์เขาจะเราก็รีบดูเลยว่าแบบอุ๊ย ตรงไหนแบบเปิดรับสมัคร เออไม่ใช่สิ เปิดที่มีแบบเป็นศูนย์สอบ โทอิค อะไรเงี้ย เราก็รีบสมัครจ่ายตังค์ ก็รีบ book วันที่เร็วที่สุดอะไรเงี้ย คือมันหน้ามันโหนกมาก <laughs> คือแทบจะไม่ได้เตรียมตัวเลย คือการเตรียมตัวของเบสตอนนั้นก็คือแค่เอ่อฟังคลิปใน YouTube นะคะ ช่วงเวรดึกอะไรเงี้ย <laughs> ที่แบบไม่มีคนไข้ เราก็จะแบบนั่งเตรียมตัว แบบใส่หูฟังแล้วก็แบบโอเคฟังแบบเอ่อข้อสอบนะคะ แบบ โทอิค อะไรเงี้ย อืม ก็แบบประมาณสองอาทิตย์หลังจากนั้นเนี่ยเบสก็ไปสอบ โทอิค นะคะ <coughs> แล้วเหมือนคะแนนก็คือจำไม่ได้แต่ก็มันก็อยู่ใน time frame อะว่าคะแนนมันก็ออกค่อนข้างเร็วเหมือนกัน แล้วพอดูคะแนนโอเค คะแนนเราก็ผ่านโอเคเลยอะไรเงี้ย ก็สบายใจไปหนึ่งเปาะ แล้วก็ไปถ่ายรูปใช่ไหมคะ ไปถ่ายรูปเงี้ยจำได้ว่าแบบไปแถว บี ที เอส ราชเทวีอะร้านอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็คือเตรียมตัวเร็วมาก แล้วก็ทำเอ่อ เรซูเม่ ก็ทำเรซูเม่ทุกอย่างแบบรวดเร็ว แล้วถึงวันก็ไปเลย แล้วก็บังเอิญว่าได้ <laughs> ก็ได้นะคะ ก็เลยได้เข้าไปเป็นแอร์อยู่ที่สายการบินไทยสมายล์นะคะ ปี คือก็เป็นอยู่ประมาณปีหนึ่ง คือบอกเลยนะว่าตั้งแต่เข้าไปอะ disclaimer นะคะ นี่คือพูดถึงตัวแบบตัวเบสเองนะคะ ด้วย personality ด้วยความแบบตัวที่เป็นความเบสไม่โทษใคร แล้วก็แบบไม่ไม่ได้กล่าวอ้างหรือว่าแบบ ตั้งใจจะให้ร้ายใครนะคะ แต่ว่าด้วยตัวที่แบบตัวเบสเองเนี่ยเบสว่าเบสไม่ได้เหมาะกับงานนั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืมคือเบสเห็นเพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่หลายคนที่เขา enjoy นะคะ คือเบสก็รู้สึกแบบ
ก็ยินดีกับเขานะ เพราะว่าเบสก็เห็นว่าเขาก็รักการบริการแบบประมาณนี้บนเครื่องบินแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ย อืม ซึ่งถามว่าตัวเบสเนี่ยณขณะนั้นคือบอกไปเลยนะว่าตั้งแต่เข้าไป train อะ รู้สึกแย่อะแต่นี่ก็จริงนะคือ ตั้งแต่เข้าไป train อะคือรู้เลยว่าไม่ชอบ เออ แต่ก็แบบเอาว่าครั้งหนึ่งเราจะสู้อะไรเงี้ยแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้เป็นแอร์เฮ้ยเป็นแอร์เชียวนะแบบสาวๆใครก็อยากเป็นแอร์อย่างเงี้ยแบบเราได้เข้ามาถึงตรงนี้แล้วอะเราจะแบบเราจะถอยจริงๆหรออะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าไม่ฉันจะทำก็เลย push นะคะ push through <laughs> push through คือ push จริงๆ เพราะว่าแบบมันไม่ไม่ happy เลยคือไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยอืมไม่ไม่ชอบงานเลย ไม่ได้ว่าไม่ชอบแบบ คือไม่รู้อะคือพอเข้าไปทำจริงๆเราอาจจะแบบคิดถึงงานพยาบาลอะไรเงี้ย คือ schedule มันดีกว่าก็จริงคือ มันดีกว่าตรงที่ว่าแบบ คือการทำงานมันก็เบาลงน้อยลงใช่ไหมคะ <coughs> แต่ว่า
สาเหตุ สาเหตุหลักเลย ก็ไม่หลักคือสาเหตุหนึ่งสำคัญสาเหตุสำคัญอันหนึ่งที่ที่ที่รู้สึกว่าไม่ชอบก็คือแบบเราจะต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เคร่งครัดมาก คือต้องใส่ยูนิฟอร์ม ฉันต้องสวยต้องเป๊ะ ผมต้องเรียบหน้าต้องเป๊ะ คือต้องต้องทารองพื้นตลอดอะไรเงี้ยแล้วช่วงเป็นปีนั้นเป็นปีที่ผิวแบบพังมาก คือแบบตอนเป็นพยาบาลคือหน้าดี ผิวดี แต่พอเป็นแอร์ปุ๊บ คือหน้าพัง คือคิดว่ามันเป็นเพราะว่าแบบต้องขึ้นไปอยู่บนเครื่องในขณะที่แบบแต่งหน้าเราเป็นคนที่แบบ คือตลอดชีวิตวัยรุ่นเนี่ยเป็นสิวตลอด คือชอบเป็นเป็นสิวเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายเป็นตลอดอะไรเงี้ย คือถ้าช่วงไหนดูแลผิวไม่ดี หรือว่ามีอะไรที่มันแบบมากระทบกับร่างกายเนี่ย สิวมาแบบเต็มเต็มแบบวู้เออ คือแล้วปีนั้นก็เป็นปีที่แบบต้องแต่งหน้าเยอะมาก แล้วก็แบบตรงแบบช่วงเนี้ยก็คือแบบสิวขึ้นแบบไม่หยุดไม่หย่อนอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราจิตตก รู้สึกว่าไม่ชอบ จะไปรักษาก็ไม่ได้ จะไปรักษาถ้าจะแบบไปทำเลเซอร์เอาหน้าต้องมาลอกต้องมาอะไรอีก หรือว่าแบบเรานึกออกไหมสมมติถ้าเราทำเนี้ยเราก็ต้องแบบไปไปบิน ไปบินก็ต้องแต่งหน้าอีก คือมันไม่มีทางไหนที่จะหายเลยเงี้ย แล้วก็จิตตกมาก ก็เลย เราก็ไม่ได้ชอบแบบเออไม่ได้ไม่ได้ชอบงานขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็เลยตัดสินใจ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรื่องงานเนี่ย เรื่องงานพยาบาลงานแอร์อะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้จะมามาคุยอีกคลิปหนึ่งอืม อันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ ก็เลยลาออก คือพบพอครบครบหนึ่งปีใช่ไหมคะ สัญญาอะไรเงี้ยเราเบสก็ลาออกมา แล้วตอนนั้นเนี่ย ก่อนที่จะลาออกเนี่ยก็ เออ มีคือสายการบินแอร์เอเชียนะคะแอร์เอเชียเปิดรับสมัคร เราเนี่ยจำได้เลยว่าพอเห็นว่าเปิดรับสมัครใช่ไหมเราก็คิดว่า อืม หรือว่าเราจะแบบให้โอกาสมันอีกสักครั้งหนึ่งแต่ลองย้ายสายการบินดูเผื่อแบบในคิดตอนนั้นคือคิดไปเองนะคะว่าแบบเผื่อมันจะแบบจะมีอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยอืม แต่แบบไอ้เรื่องแต่งนงแต่งหน้าคือเดี๋ยวค่อยว่ากันคือหมายถึงว่าตอนนั้นก็คือแบบ ไม่ได้อยากลองอ่ะอ่ะลองลองเผื่อได้ก็อาจจะเอาไม่เอาอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแต่อยากแบบให้โอกาสตัวเองลองอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เบสก็เลย โอเคจำได้ว่าพอเห็นประกาศรับสมัครก็ไปซื้อเสื้อเลย คือไปซื้อเสื้อสีแดงเลย คือแบบ เออพร้อมอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเรซูเม่ก็คือใช้เรซูเม่เดิมก็แบบ edit นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็เปลี่ยนจำได้คือตลกมากเรซูเม่อันเก่าใช่ไหมที่แบบส่งไทยสมายเงี้ยก็ทำเป็นแบบมีกรอบสีส้มอะไรเงี้ย <laughs> แล้วพอพอทำส่งเอ่อแอร์เอเชียใช่ไหมเราก็ edit นิดนึงแบบเปลี่ยนไฟล์เป็นแบบกรอบสีแดงอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ไปนิดหน่อย ประมาณนั้นคือแต่ก็พร้อมอะไรเงี้ยคิดว่าแบบโอเค ฉันจะลองดูอะไรเงี้ย แต่ถามว่าในใจลึกๆอ่ะมันแบบอยากได้มากไหมไม่เลยคือไม่ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่อยากลองมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็เลยอ่ะพร้อม อีกวันหนึ่งเนี่ยจะต้องไปสัมภาษณ์ละ ปรากฏว่า ไม่ตื่นค่ะ คือไม่ตื่น <laughs> พูดจริง ไม่ตื่น คือไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจจะแบบ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาหรือว่าอะไร คือตอนนั้นเบนรู้สึกนะ อันเนี้ยเคยเป็นไหมที่แบบในใจลึกๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม เราก็เลยไม่ไป ไม่ตื่นไม่ไป แล้วพอแบบมันมันพลาดโอกาสตรงนั้นไปแล้วอย่างเงี้ยทำให้เราแบบกลับมานั่งนึกละว่า อืม ฉันจะเอายังไงดีเนี่ยอะไรเงี้ย อืม แล้วคือตอนนั้นอะอายุยี่สิบห้าแล้วนะคะ คือยี่สิบห้ามันเป็นอะไรที่แบบอีกห้าปีสามสิบเราห้าปีอะเราเรา realize ตอนนั้นที่เราอายุขนาดนั้นอะเรา realize แล้วว่าเวลามันผ่านไปเร็วแค่ไหน คือถ้าเราไม่แบบ you either like do it today or it would never ever happen อืม คือเราก็เลยตัดสินใจว่าจะมาอเมริกา ก็บอกแม่ว่า เออ ตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรมาก คือไม่ได้ คือใจหนึ่งมันไม่ได้อยาก มันไม่อยากมา เพราะว่าแบบ เราก็รู้สึกว่าแบบเราสนุกกับชีวิตที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม สนุกกับชีวิตที่เมืองไทย สนุกกับเพื่อนๆ แล้วก็สนุกกับ เออหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือการเป็นแอร์ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าเป็นแอร์ที่เมืองไทยอ่ะ มันก็จะมาพร้อมกับความแบบ Disclaimer อีกละ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แต่ว่าสำหรับเบธอะมันมันเกิดขึ้นกับเบธจริงๆ แล้วก็คือยอมรับเลยว่าตรงตอนนั้นอะความคิดอะไรของเราอย่างเงี้ยมันก็มันไปในทางที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ อันนี้ถ้าที่แบบย้อนมองย้อนกลับไปนะคะ เพราะเราจะรู้สึกว่ามันเรามี pride อะเข้าใจความว่า pride ปะหยิ่งอะหยิ่งทะนงอะไรเงี้ย เราคิดว่าแบบ อุ๊ยแบบฉันแบบเป็นแอร์อะไรเงี้ย ฉันเป็นแอร์เงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ฉันสวย ฉันดูดี ฉันแบบทำอาชีพที่ใครๆก็อยากทำ ฉันได้มายืนในจุดที่ใครๆก็อยากมายืน แล้วก็รู้สึกแบบมันหลงไปกับความอะไรก็ไม่รู้ของตัวเองอะไรเงี้ย อืม <coughs> แล้วทุกคนรู้จัก ทุกคนต้องรู้จักเพจ Thai Cute Girl รู้จักปะ รู้จักใช่ไหม อืม แล้วคือมันมีจะมีช่วงหนึ่งแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร คือ Thai Smile เนี่ยมันจะมีเพจที่เป็นเพจแฟนคลับนะคะ คือไม่ใช่เพจ official ของเขาอะเมื่อก่อนมันจะมีตอนนี้มันหายไปแล้ว เป็นเพจแบบ เป็นเพจแฟนคลับ Thai Smile อะไรเงี้ย อืม ก็จะเอารูปแอร์ไปลง อืม แล้ววันหนึ่งมันก็มีคน เราไอเพจเนี่ยมันก็เอารูปเราไปลงนะคะ แล้วหลังจากนั้นอะไอเพจ Thai Cute เพจที่ชื่อว่า Thai Cute Girl หรอ เหมือนเขาก็ reply เขาเรียกว่าอะไรอะ reply โพสต์นั้นให้มันไปโพสต์ใน ไอ จี ของ Thai Cute Girl อะไรเงี้ย อืม แต่ว่า Thai Cute Girl เนี่ยเขาเป็น private นะคะ แต่ว่าเขามีคน follow แบบเป็นแสนเลยนะรู้สึก แล้วหลังจากวันนั้นนะเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คืออยู่ๆแบบใน ไอ จี เราก็มีคนมา follow เพิ่มอีกเป็นพันเลยอะในในระยะเวลาแบบสั้นมากอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็เลยยิ่งแบบ อุ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้น คิดว่าตัวเองแบบว่า อุ้ยสวย popular อะไรเงี้ย อืม แต่บอกย้อนบอกตรงๆว่ามองย้อนกลับไปแล้วขำ คือขำในความแบบไม่โตของตัวเองอะแล้วก็แบบ รู้สึกมันเป็นอะไรที่แบบไร้สาระ เออ <laughs> เฮ้ย แต่ว่าถ้าใครจะ happy กับแบบยอด follower อะไรเงี้ย disclaimer อีกแล้วนะคะ คือมันเป็นมันมันเป็นความคิดของเบนนะคะ ว่าว่าเออตอนนั้นเราไร้สาระจริงๆอะไรเงี้ย อืม <coughs> เบนก็เลยแบบ เออ ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่า เออ จะมาอเมริกา แต่ถ้ามาก็เหมือนทิ้งทุกอย่างไปเลยนะ เนี่ยชีวิตกำลัง peak ๆเลยอะไรเงี้ย อืม ไปเที่ยวแบบชอบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย อืม ไปเที่ยวกลางคืนไปเข้าสารทองหล่ออะไรเงี้ย แล้วก็แบบกำลังแบบ happy ลุ่มหลงอะไรต่างๆ ใช่ไหมอืม ก็เลยไม่ได้อยากจะย้ายมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ในใจก็เออยี่สิบห้าแล้วนะ คือในในใจมันก็ยังมีด้านดีอยู่ไงว่าแบบ ฉันควรจะแบบทำอะไรสักอย่างที่แบบจริงจังให้กับชีวิตแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าถ้าถ้ามาอเมริกามันชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนไปในทางที่แบบจริงจังมากแน่ๆอะไรเงี้ย เราก็เลย คิดว่าแบบเราพร้อมหรือยัง หลังจากนั้นก็เลยไปไปบอกคุณแม่นะคะว่า อืมหม่ามี้แบบลูก ลูกว่าแบบลูกอยากมาอเมริกาแล้วอะไรเงี้ย อืม ก็พิมพ์ไปบอกนางใน Facebook ก่อนตอนนั้นจำได้ <coughs> นางก็แบบ คุณแม่ก็ดีใจมาก แล้วแล้วแล้วคุณแม่ก็แบบ แน่ใจนะ แบบไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ แบบ <laughs> คือนางต้องถามย้ำอะไรเงี้ย แน่ใจแล้วนะไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ คือรู้แหละว่านางก็ดีใจแล้วคือแบบรู้ว่าคุณแม่ก็แบบรอรอให้แบบให้เราพูดออกไปสักทีว่าเราจะมาอะไรเงี้ย อืม คือแม่เบสเนี่ยจะเลี้ยงลูกแบบให้อิสระนะคะ ให้ให้อิสระทางความคิด ให้อิสระในการตัดสินใจ แต่นางก็จะคอยเป็นพรายกระซิบไง จะแบบ เอออันนี้มันดีนะลูก แบบแบบนี้ดีนะ เนี่ยหม่ามี้ว่าอันนี้โอเคนะอะไรเงี้ย แต่นางก็จะไม่พูดไม่บังคับ แต่นางก็จะแบบคอยไกด์อยู่ห่างๆอะไรเงี้ย หรือว่าแบบคอยคุยให้เราฟังว่า เออเนี่ยหม่ามี้แบบพอเป็นพยาบาลนะชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะ แบบ you ไม่ต้องทำงานหนักเลยนะอะไรเงี้ยแบบ
อืม แล้วแบบผลตอบแทนมันก็ดีนะเนี่ยหม่ามี้แบบอย่างนี้อย่างนี้หม่ามี้แบบเริ่มต้นตอนหม่ามี้อายุเท่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้แบบโอ้โหหม่ามี้ประสบความสำเร็จเท่านี้แล้วนะอะไรเงี้ยเนี่ยให้ you มาแบบ มาตอนที่เนี่ยเด็กกว่าหม่ามี้อีกเป็นสิบสิบปี ตอนที่หม่ามี้มาอะไรเงี้ย you ก็จะยิ่งแบบมีโอกาสในการแบบก้าวหน้าแบบยิ่งกว่าหม่ามี้อีกอะไรเงี้ย นางก็จะคอยพูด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 ให้เราคิดนะคะเราก็เออเออคิดคิดคิด ก็เลยบอกนางว่าโอเคหม่ามี้จะจะมาอเมริกาแล้วอะไรเงี้ยนางก็ดีใจมาก จองตั๋วให้เลย อืม เพราะจำได้ว่าแบบหลังจากวันนั้นอีกเดือนหนึ่งก็ก็ไปอเมริกาเลยอ่ะ อืม เสร็จปุ๊บ เออ ก็พอรู้ว่าจะมาอเมริกาแล้วใช่ไหมคะ ก็ลาออกเลยไปเซ็นใบลาออกครบครบหนึ่งปีแบบหนึ่งปีหนึ่งวันอะไรเงี้ยจำได้คือแบบประมาณนั้นเลยหนึ่งคือครบสัญญาปุ๊บ ออกเลยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย อืม ก็ลาออกมานะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ มาอเมริกาใช่ไหม ทีนี้ทุกคนก็คงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องที่เบสบอกว่า เออ เออ
ยืนร้องไห้กลาง ซูเปอร์มาร์เก็ตใน แอล เอ นะคะ เพราะว่าแม่ไม่ซื้อของให้มันเกิดขึ้นจริงๆหรอ คือมันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ทุกคนลองนึกตามเบ็ดนะ ลองนึกตาม <coughs> ผู้หญิงคนนึงนะคะ แบบอยู่ในวัยแบบ ผู้ใหญ่ตอนต้นอะอายุยี่สิบห้า คือตอนนั้นอายุยี่สิบห้าสำหรับเบนมันคือแบบ ฉันเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วเงี้ย แล้วก็หาเงินเองมาแบบมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย ที่แบบ independent เต็มตัวอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ คือก่อนที่จะมาอเมริกา ไม่กี่เดือนอะก็เพิ่งซื้อบ้านไป คือ คือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ซื้อนะคะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันเป็นชื่อเรา เพราะว่า คุณแม่ คุณแม่เป็น American citizen ใช่ไหมคะ แล้วก็เบสเนี่ย เอ่อ ก็ ตอนนั้นคือยังเป็นแอร์อยู่ อยู่ในแบบช่วงที่แบบ เพิ่งเข้ามาเข้ามาเป็นแอร์ได้แบบสักพักหนึ่งละอะ ก็มี statement หกเดือนมีอะไรก็ว่าไปเราก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ที่โรงพยาบาลด้วย คือเราก็มีรายได้ดีพอสมควรอะไรเงี้ย อืม เราตอนนั้นที่กู้ซื้อบ้านอะมันก็เป็น statement เรา เป็นชื่อเรา อืม บ้านก็เลยเป็นชื่อเรา อืม ไอ้คิดดูนะ อายุยี่สิบห้า มีแบบทำงานมาแล้ว เงินเดือนดี ชีวิตดี แบบโอเค แล้วก็มีบ้าน <laughs> เป็นชื่อตัวเอง อย่างเงี้ย แต่ว่าวันหนึ่งมันต้องแบบย้ายมาอยู่อเมริกา ศูนย์เลยทุกคน คือ zero <laughs> นับ นับไม่ใช่นับหนึ่งนะ นับศูนย์ เพราะว่ามาปุ๊บคือไม่มีเพื่อน ไม่มี ไม่มีใครเลย มีแต่ครอบครัว คือโชคดีที่ว่ามีน้องสาวนะคะ คือน้องสาวเนี่ยก็สนิทกันมากตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย อืม ก็เลยโอเคดี แต่คือนางก็คือเรียนไง นาง นางตอนนั้นคือนางกำลังเพิ่งแบบเรียนพยาบาลอะไรเงี้ย แล้วนางก็มีแฟน ซึ่งนางก็ไม่ได้แบบว่า คือเข้าใจน้องสาวไง ไม่ได้แบบ ไม่ได้โทษน้องนะ เพราะว่าน้องก็ต้องมีชีวิตของชีถูกไหม คือเราก็ไม่ได้อยู่กับชีมาหลายปีอะไรเงี้ย อืม เราก็ไม่สามารถไปแบบไปเกาะไป clingy กับนางแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ มันก็ไม่ได้ไง แล้วแม่ก็ทำงานอะไรเงี้ย อืม เราก็เลยเหมือนมาจากแบบเคย เคยมีสังคมเป็นของตัวเอง มีเงินเป็นของตัวเอง ทำงานเอง คือตอนนั้นชีวิตมันพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเงี้ย แล้วมันก็แบบฟิวตก ไม่ใช่ว่าตก คือย้ายไปอเมริกามันก็ดีไง แต่คือตอนนั้นคือเรายังไม่ได้คิดว่ามันดี เพราะว่าแบบมันใหม่มาก แล้วเราก็คิดว่าแบบ เฮ้ย อย่างเงี้ย อืม คิดภาพตามอยู่ใช่ไหม โอเค คิดอยู่ อ่ะ แล้วจากนั้นเนี่ย วันหนึ่งก็ไปช้อปปิ้งกับคุณแม่ คือตอนนั้นเป็นช่วงเดือนแรกๆที่มาเลยนะคะ ก็ไปซื้อของอะไรเงี้ย อืม ไปซื้อของ แล้วก็ตอนนั้นคือสำลีเช็ดหน้ามันหมด คืออยู่ที่ไทยอ่ะ ก็แบบ Eve and Boy ใช่ไหมทุกคน ที่แบบไปซื้อสำลีดีๆอะไรเงี้ย Shiseido สำลีแบบอะไรเงี้ย ก็ไปซื้อแบบ เราก็ไปเองซื้อเองอะไรเงี้ย แค่สำลีเช็ดหน้าทุกคนมันแบบมัน sensitive นะ อ่ะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คือไป ไปที่ห้าง ไม่ใช่ห้างดิ เขาเรียกว่าอะไรอะ ซูเปอร์มาร์เก็ตอะ เออ มันก็เหมือนตลาดอะไรเงี้ย แล้วก็ขอแม่ซื้อสำลีเช็ดหน้า เออ แม่ก็แบบ โอเค เราก็หยิบมาอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม แล้วคือแบบ แม่เป็นคนซื้อให้ อืม ตอนนั้นคือไม่มีตังค์ไง ศูนย์ <laughs> ไม่มีตังค์ แล้วแม่ก็เลยแบบ แล้วแม่ก็หยิบขึ้นมา แม่ก็แบบดูราคาอะไรเงี้ย เหมือนมันจะแบบ ทุกคนคือมันแพงมาก มันแบบ สี่หรือสี่จุดเก้าเก้า คือแบบสำลีบ้าเลย คือคูณสามสิบเข้าไปอะ เท่าไหร่อะ สามสี่สิบสอง ร้อยยี่สิบอะทุกคนแบบสำลีโง่ๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบสำลีคุณภาพดีอะไรเงี้ย สำลีแบบทั่วไปอะไรเงี้ย เหมือนจะแบบสี่ห้าเหรียญอะไรเงี้ย แล้วแม่ก็ไม่ซื้อให้เว้ย คือจำได้แม่พูดว่าแบบ แพงอะอะไรเงี้ย ไว้ทำงานแล้วค่อยซื้อเองแล้วกัน แม่ก็พูดแบบสไตล์แม่ทุกคนเข้าใจปะแม่ก็ไม่ได้ไม่คิดว่าแบบ อีนี่มึงจะมา sensitive อะไรกับสำลี <laughs> เราก็แบบ แต่ในใจเราตอนนั้นอะคือจำได้เลยว่าแบบ แม่บอกว่า เออเนี่ยอะเอาไปวางเอาไปคืนไปอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวทำงานแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อเองอะไรเงี้ย ชีก็พูดสไตล์แม่ เราก็แบบ งงตอนนั้นคือโมโหแบบโกรธมาก คือทั้งโกรธทั้งแบบในใจมันเสีย self แล้วมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ self-esteem เหรอ คือตอนนั้นคือมันเหมือนแบบเหมือนเรากลายเป็นเด็กอะทุกคนที่แบบแม่จะต้องแม่จะต้องอนุมัติเพื่อที่จะแบบซื้อสำลีเช็ดหน้าอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นไม่รู้เป็นเมนด้วยหรือเปล่าหรืออะไร คือมัน sensitive มากทุกคน มาเป็นช่วงแบบเดือนแรก ๆที่ไปด้วยอะ ร้องไห้จ้ะ <laughs> คือยืนร้องไห้ คือเอาสำลีไปคืนใช่ไหม แล้วก็แบบยืนนิ่งเงี้ยแบบยืนนิ่ง แม่ก็แบบ อะไรวะมันยืนนิ่งเลยของมันแม่เดินเข้ามาดู น้ำตาไหลแบบ <laughs> ร้องไห้ คือโกรธ คือทั้งโกรธทั้งโมโหทั้งแบบ ทั้งแบบมันมันมันเสีย self-esteem มันแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ยเออ แล้วแม่ก็ร้องทำไมอะเป็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบไม่รู้จะพูดกับแม่ไง ก็เลยพูดไปว่า ไม่ชอบอยู่ที่นี่เลยแบบ ไม่อยากอยู่ที่นี่เลยแบบไม่ชอบชีวิตที่นี่แบบทำอะไรก็ทำไม่ทำเองไม่ได้อะไรเงี้ย อืม โกรธค่ะ แต่สักพักก็โอเคเข้าความสงบสติอารมณ์ก็รู้มันไม่ใช่ความผิดแม่เนาะอืม ก็ขึ้นรถกลับบ้านไปก็ไม่มีอะไร เออ แต่มันตลกเพราะว่าแบบทุกวันเนี้ยยังนึกถึงอยู่เลยอะเพราะว่าแล้วแต่ละคือแบบหลังจากนั้นพอมันผ่านๆมาใช่ไหมคะทุกคน ชีวิตมันก็แบบ มันก็กลับได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งแบบ เออนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนทุกวันนี้ก็โอเคแล้วแหละ ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกอะไรละ รู้สึกดี รู้สึกว่าแบบ รู้สึกดีมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ <laughs> ตอนนั้นคือแบบงองแง งองแง คือทุกคนฟังเราอาจจะจะรู้สึกว่าแบบมันก็กึ่งตลกแต่ถามว่าแบบตอนนั้นนะมันมันดราม่ามัน sensitive ไหมทุกเป็นทุกคนทุกคนจะรู้สึกยังไงรู้สึกเหมือนกันป้าแบบ เราเคยทำทุกอย่างด้วยตัวเองเงี้ยบ้านที่แบบ หลังแล้วแบบสามสี่ล้านก็เงิน ไม่ใช่เงินเรา statement เราอะไรเงี้ยบ้านทั้งหลังเป็นชื่อเรา แล้วบ้านก็อยู่ในโครงหมู่บ้านที่แบบโครงการที่ดีด้วย เราก็โคตร proud เลยทุกคนตอนนั้นเรา proud มาก แล้วก็เป็นแอร์แบบ เคยเป็นแอร์แบบเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลที่แบบมีชื่อเสียง อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเราก็ต้องมาแบบขอแม่ซื้อสำลีแล้วแม่ไม่ซื้อให้ เออ มันก็ดูเป็นฟังเป็นนิสัยแบบเอาแต่ใจนิดนึงเนาะ แต่ก็ อยากเล่าให้ทุกคนฟังว่ากว่าที่เบสจะปรับตัวได้นะคะ กว่าที่เบสจะแบบมาถึงทุกวันเนี้ยเบสก็ผ่านช่วงเวลา emotion emotional ต่างๆ มามากมาย แล้วก็มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ กับการเริ่มต้นใหม่ ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลยทุกคน คือเบสยังโชคดีคือแบบขอบคุณพระเจ้ามากที่แบบเบสยังมีคุณแม่มีน้องสาวอะไรเงี้ย อืม อยู่ที่นี่แล้วก็มาเจอสามีอีกอะไรเงี้ย อืม แล้วตอนหลังพี่ชายก็ย้ายมา คือครอบครัวก็ครบอะไรเงี้ย <laughs> เออ มัน มันก็โชคดีแล้วที่เราอ่ะมีทุกคนที่เรารักอยู่ อยู่อยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ย ลองนึกดูดิทุกคนที่ที่แบบคนที่ไปเริ่มต้นใหม่เงี้ย ไปอยู่สมมติย้ายมาอเมริกาแต่อยู่คนเดียว หรือว่าแบบย้ายไปประเทศอื่นอะไรเงี้ย เราเบสนับถือมากเลยนะ คนนี้คนที่เขาทำได้อะมันสุดยอดมากเลยทุกคน แล้วก็ที่เบสทำคลิปนี้มาแชร์นะคะ ก็อยากจะบอกว่า อืม คือมันเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ ที่ที่เวลาที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งโดยโดยที่มันเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือสิ่งใหญ่ก็ตามเนี่ย มันมันจะต้องมีผลกระทบกับอารมณ์หรือว่าแบบดีเอ่ออารมณ์ความรู้สึกของเราลึกๆเงี้ย บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ aware หรือว่าแบบไม่ได้รู้ว่ามันมันมีความรู้สึกนั้นอยู่ไง แต่เบสอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ปกติมาก เพราะว่าหลังจากวันนั้นที่เบสร้องไห้ใช่ไหมแล้วเบสก็รู้ว่าแบบเบสรู้ด้วยนะว่าที่ฉันร้องไห้มันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าแบบ ถึงแม้ว่าเราจะแบบพยายามจะลืมหรือว่าไม่ได้จะสนใจกับความรู้สึกตรงนั้นมากมาย แต่แต่ณเหตุการณ์ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความรู้สึกนี้อยู่ลึกๆ ก็คือว่าแบบ การเปลี่ยนแปลงใช่ไหมมันมันมีผลกระทบกับความรู้สึกเราอะไรเงี้ย อืม โดยที่แบบเราต้องมาเริ่มต้นใหม่หมดอะไรเงี้ย อืม ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน หรือว่าใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนสังคมใหม่ เปลี่ยน เปลี่ยน เอ่อ จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น หรือว่า เอ่อ มีสิ่งอะไรก็ตามที่แบบเกิดขึ้นในชีวิตที่มันจะแบบมีผลกระทบต่อจิตใจเราอะไรเงี้ย คือเบสเบสก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ที่ผ่านตรงนั้นมานะคะ คือก็อยากบอกว่าเข้าใจ เข้าใจมากแล้วก็มันเป็นเรื่องปกติมากเลยทุกคน แต่ที่สิ่งที่อยากบอกก็คืออ่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะผ่านไปนะคะ อย่างเบสเองเนี้ย อย่างที่บอกคลิปที่แล้วเบสเป็นคริสเตียนใช่ไหมคะ เบสเชื่อในพระเยซู แล้วเบสก็เชื่อในพระเจ้าเงี้ย เบสรู้ว่า God แบบมีแผนการที่ดีในชีวิตของเบสเงี้ย แล้วเบสก็รู้ว่าแบบ eventually it's gonna happen คือยังไงก็ตาม พระเจ้าไม่เคยแบบว่า จะจะนำเราไปในทางที่แย่อะไรเงี้ย เบสก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วอะพระเจ้ามีแผนการที่ดีที่สุดให้กับเบสรออยู่ รออยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว มันมันอยู่ที่ตัวเบสเองที่เบสจะต้องเดินไป ไปแล้วก็ผ่านไอ้เรื่องราวพวกเนี้ย แล้วสุดท้ายแล้วเราก็จะไปถึงตรงนั้นนะคะ ซึ่ง <laughs> ผ่านมาทุกวันนี้ใช่ไหมเบสมาอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย คือเบสก็ happy มาก เพราะก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเกิดขึ้นอะไรเงี้ยทำให้เรานึกย้อนกลับไปแล้วก็เฮ้ยเราแบบเราโตขึ้นมากเลยนะ เรามาไกลมากเลยอะไรเงี้ย อืม <sighs> พูดมากมากเลยอะทุกคน ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาฟัง ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เบสด้วยนะ <coughs> เบสจะได้มีกำลังใจมาเล่าแล้วก็ทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนฟังอีกนะคะ ถ้าใครมีไอเดียนะคะ หรือว่าอยากจะ request เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถบอกมาได้เลย หรือว่าจะติชมตรงไหนนะคะ ก็ ก็ยินดีรับฟังเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเบสเนี่ยใหม่มากนะคะ ก็ถ้าตรงไหนยังไม่ถูกใจใครหรือว่า เอ่อ ยังไม่ดีหรือว่าวันนี้วันนี้พูดอะไรตรงไหนไม่เข้าหูใครนะคะ ก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เบสคงต้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย